ประเด็นการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีกรณีที่การดันให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นขึ้นมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีผู้จัดการรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีหลังปีใหม่ซึ่งจะมีการทับทามนางสาวแพทองธารชินวัตรมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยโดยระบุว่าได้ยินกระแสข่าวนี้มาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่รัฐบาลยังไม่มีแผนที่จะปรับรัฐมนตรีคนใดทั้งนั้นทุกคนกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและทั้งพรรคเพื่อไทยเองถามกับสื่อนะครับถามว่าแหล่งข่าวเนี่ยมาจากไหน
ได้ยินมาตลอดนะแต่มันก็ยังไม่ใช่เป็นจริงครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีทัศนะกันไปไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าขณะที่ครม.ไม่ได้คิดเรื่องที่จะไปปรับอะไรหรือจะเปลี่ยนรัฐมนตรีคนไหนเรากำลังทำงานอย่างเต็มที่ทั้งทุกพรรคคุณอุ๊งอิ๊งกำลังทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคนะครับเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเราก็มียุทธศาสตร์การเดินสามขาอยู่แล้วก็คือพรรคสภาและก็รัฐบาลเพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหนึ่งหัวหน้านำในพรรคการเมืองสามส่วนนี้เราทำงานเพื่อจะประสานพี่น้องประชาชน
ท่าทีจากพรรคร่วมรัฐบาลเองจะดูไร้ปัญหานะครับเพราะว่าทั้งหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็บอกว่าไม่ขัดครับถ้าจะมีการปรับนางสาวแพทองธารมาเป็นรัฐมนตรี